ก็รายการนี่ดิโคตรขี้โกงเลย คนที่พวกกูโหวตกันร้องเพราะอีก พวกกูก็โหวตกันนะ แพ้ได้ไงก็ไม่รู้ อีกคนนึงแม่งร้องไม่เห็นเพราะเลย พวกกูยังร้องเพราะอีก
เหรอ
อืม
อินขนาดนั้นเลย แล้วนายร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ
ไอติน พวกกูร้องเพลงเป็นนะเว้ย เพราะไอ้นี่แน่นอนอ่ะ ไม่เชื่อมึงฟัง ไอ้จ๊อบเปิดเพลง ไม่พร้อมครับ
เสียงกำลังมาครับ
เร็ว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 มองเธอมานานใจมันต้องการ เธอแค่เธอแค่เธอคนดี เลื่อนเฟซก็เจอ ทวิตก็มี โอ้เธอเจ้าความรัก ไป
หัวใจมันสั่นสั่นสั่นเพราะเธอแซบหลายเด้อเด้อเด้อรู้ตัวไหมโปรดมาน่ารักใกล้ๆและเตรียมตัวไว้
จะเอาคนนี้ CF เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มา
กดไลค์จนมือชา
ยังไงก็ต้องโดน
อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง
วูบวาบที่หน้าท้อง โอ้โอยตาหักลาย เป็นไงมึงพอปะ
โหระดับ